เอริค เทน ฮากออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นพร้อมพูดถึงกับบทบาทใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสหลังจากที่เจ้าตัวสามารถคว้ารางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสถูกลงสนามในตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอล ในระบบ 4-2-3-1 แทนที่การขาดหายของคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนและคริสเตียน อีริกเซนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนพาทีมเก็บชัยชนะเหนือผู้มาเยือนได้สำเร็จ เอริค เทน ฮากได้พูดถึงการปรับบทบาทของบรูโน่ซึ่งเจ้าตัวถือเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายในแนวทางการรุกและลงสนามในกับทีมอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยระบุว่าเมื่อผู้เล่นตัวหลักหายไปคุณต้องหาทางออกให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชซึ่งเมื่อดูแล้วถ้าคาเซมิโร่และอีริกเซนพร้อมลงสนามก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องดึงบรูโน่ลงมาแทนตำแหน่งนั้นแต่เมื่อคุณไม่มีผู้เล่นทั้งสองคนคุณต้องหาทางที่จะสร้างเกมจากแดนหลังขึ้นมาและเล่นเกมรุกต่อไปให้ได้ซึ่งเราได้ไอเดียจากการจับเอาบรูโน่ลงมาเล่นลึกกว่าเดิมและเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างไม่มีที่ติเลยทีเดียว